มาเล่นต่อค่ะ สุ่ม เล่นกับเพื่อนว่าจะได้เจอคนไหน โปรแกรมเขาจะเลือกให้ มาแล้ว เจอกับตัวเต็งระดับประถม เหมือนกัน คะแนนไล่เลี่ยกัน ใครเดินก่อนล่ะ อืม โอเคเดิน เดิน ก็ทรงเดิมลูกหมากดาวกระจาย โอ้ เข้ามาสา ทรงสามเรียง เจอสามเรียงเหมือนกัน เราฝ่ายรองรับ ถ้าเขาปัดหาง อืม ปัดหางเหลือเอา ให้กิน ให้กิน ปัดหางมาแล้วก็กินสอง เข้าฮอตไป เข้า โอ้ย ยังไม่เข้าฮอต เพราะว่าเขาจะฆ่าเรา ฟาบ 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 กันอุดไว้ก่อน ฆ่าเรา เราก็ ถ้าเราฆ่านี้ ไปไม่ได้ เดี๋ยวเขาเข้าฮอต อุดไว้ก่อน ไป อุดไว้ อุดไว้ อุดไว้กินฟรี อุดไว้ อุดไว้ อุดไว้กินฟรี อุดไว้ อุดไว้ นั่นแน่ กินฟรีหนึ่ง ได้เปรียบไปหนึ่งตัว นี่แน่ นี่แน่ ไม่มีตัวเดิน เส้นมา เออ ยอมแพ้ ตาที่สอง เราเดินก่อน ไป อ้าว มาตัดหน้า ไป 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 จุกุจุกุ อันนี้แล้วกันนะ อ่า มาแล้ว มาให้กินไปนี่ เขากินมานี่ อ่ะ ไม่อยากให้เขาอุด เราไปนี่ อืม ถ้ามานี่ล่ะ อ่ะ ไป อืม เขาจะกินสามเหรอจ๊ะ ไม่ให้กินหนีไปอยู่ หนีไป หนีไป ถ้าไม่หนีเธอจะเสีย สาม ขึ้นนี่อ่ะ อืม ขึ้นนี่ อืม ไป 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 อุ้ยกินสอง อุ้ยสองหมดเลย เราก็ทำไงดีล่ะทีนี้ โดนสองหมดเลย ลืมหนีแต่แรก อ้ายสอง โธ่ อืม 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 เอาโดนอีก โอ้ย โอ้ย เจ็บ อ่ายอมแพ้ยังไงดีล่ะ ยกธงขาว ยกธงขาวตรงไหน เนี่ย ยอมแพ้ โอเค ขอยอมแพ้ คนละตา รอบเมื่อกี้เขายอมแพ้เรา รอบนี้เรายอมแพ้เขา เสมอกันไป ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สุ่มเล่นอีก เราหมาก หมากอนุบาล ไม่เป็นไร ฝึกเล่นไปใช้ความจำ เพิ่มรอยอยากให้สมองกันหลงลืมใน ในผู้สูงอายุ ฝึกสมองประลองปัญญา นี่ยิงสองเลยไหม ยังไม่อยากยิงสอง จะเสียสองคืน เราไม่ยิงนี่เราจะเสียโอกาสไปหรือเปล่านะเนี่ย เสียโอกาสไปหรือเปล่า เสียโอกาสไปหรือเปล่า หมักส่งกันไกล เจอมาค่าแต้ม อันนี้มา อันนี้ไป กิน ไป ไป อืม มา เออ มาหรือ มาหรือ มานั้นจะไปสองต่อ ถ้ามานี่เสียสองต่อ ไปตรงไหนดีนะ อ่ะ ไป <coughs> เขาก็ต้องมาเราก็ต้องไป เขาต้องกินเรา หนึ่ง ทำไงได้ ทำยังไงได้ล่ะ เขากินเรา ให้เขากิน เอาว่าเอาเหวย โอ้ยนอ โดนอีเดียวค่ะ แพ้แพ้แพ้ แพ้แล้วจ้า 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 สามสองยอมแพ้ ขอแพ้เลย เอาใหม่ เริ่มใหม่ง่ายกว่า บางคนไม่ยอมแพ้ชอบหนี หนีออกหรือปล่อยให้เวลาหมด อืม ส่งสาม สามเรียง สามเรียงเจอสามเรียงจะเจาะกินสามเรา ต้องกันไว้ก่อน อืม มานี่ เดินสิบสิบสี่รอบนี้สิบไปสิบสี่ ต้องต้องหัดลองท่องดูมั้ง จะได้เผื่อจะได้จำได้วันหลัง ท่องเลข จากว่าเดินจากตัวไหนไปตัวไหน คนสมองดีก็ จำได้ว่าต้องเขาเดินเบอร์นี้ไปเบอร์นี้จะต้องเดินเบอร์นี้ มาเบอร์นี้เขาก็จะชนะ เขาก็จะเป็นแชมป์ไปได้นะคะ เขาก็ มีโอกาสที่จะ มาทำหมากฮอส สอนคนอื่น ได้ แต่อันนี้เล่นเพื่อฝึกสมอง เพิ่มรอยหยักของสมองใน วัยสูงอายุเรา เรากินไปนี่ เขากินมานี่ เราก็หนีเข้าฮอต หนีเข้าฮอต หนีเข้าฮอตก็คง ต้องระวังเขากินเรา เราก็ต้องมาอย่างนี้ จะผีผามกินไม่ได้ เดี๋ยวหมากฮอสเราตาย เขากิน ไม่เป็นไรกินคนละตัว เขากินตัว เรากินตัว เพราะว่าตัวนี้เขาจะไปไหนไม่ได้ จะโดนเรากินภายหลัง เขาจะต้องให้เรากิน เดินมา เดินมาเจ็ดให้กินเพื่อเขาจะเดินเข้าฮอต ที่เบอร์แปดนั่น คิดแล้ว ว่าเขาจะต้องทำแบบนี้ อืม จะไปยังไงดีนะ เอาอย่างนี้ไว้ก่อน เขาต้องเข้าสายตรง ไม่งั้นเขาจะโดนฆ่าฮอต เราต้องเดินตัวนี้นานมาแล้ว เราก็ มาจับกินนี้ให้เขาเข้าเหลี่ยมไป นาน เห็นไหม ไปแล้ว เราก็มาตัว นี้ เข้าไม่ได้ เราก็มาไล่ตัวนี้ เขาโอ้ เขาเข้าได้แล้ว ไม่น่าไล่เลย อ้าว เขาไม่เข้า ไม่เป็นไร เราก็มาสายนี้ อืม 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 เอาอย่างนี้แล้วกัน ขี้เกียจยาว ไล่ไปไล่มา ไปสายนี้ไปเข้าฮอตเพิ่ม ก็ต้องเข้ากิน เดี๋ยวเราจะให้กินสอง เข้ากินเลย จะให้กินสองนาน เราก็มานี่ ฆ่าฮอตเขา ให้กินสองไปเลย มาจับเส้นนี้ไว้ ไม่ให้เข้าฮอต นาน ตัวนี้มานี่ ตัวนี้มานี่หมดตัวเดิน เมื่อกี้เดินไม่เหมือนเมื่อกี้นะ ทำไม รอบนี้แพ้ให้เราง่ายจัง ยอมซะ จะได้ไม่เสียเวลา ตั้งง่าย ตั้งใหม่ง่ายกว่า ท่องเอาไว้ ตั้งใหม่ง่ายกว่า ปล่อยเวลาให้หมด กากาก็เกมนี้ก็เป็น ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง ก็ฝึกสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในกลุ่มผู้สูงวัยก็ใช้ได้นะ วันนี้ก็พบกันเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ